Is my own life สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปใช้เพลง YouTube ปิดเพลงที่เราลงคลิปไปแล้วมีการอ้างสิทธิ์ Content ID มานะครับ ผมไม่ค่อยได้ทำในมือถือนะครับ วันนี้จะลองมาทำในมือถือดูนะครับ ผมได้วางไอคอนนะครับ เนื้อหาของช่องไว้หน้ามือถือจอหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องค้นหาใน Google นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ใช้สตูดิโอนะครับ รอสักครู่นะ ระบบกำลังเข้ามาที่สตูดิโอ YouTube หลังบ้านนะครับ เอาเพลงที่มีลิขสิทธิ์ลงไปนะครับ มือถือกับผมนี่ไม่ค่อยจะคุ้นเคยกันเท่าไหร่นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ที่เขามีการขึ้นไอคอนสีแดงตรงนี้มานะครับ ที่เขาบอกว่าไม่มีสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเราใช้เพลงที่มีลิขสิทธิ์นะครับ เขาแจ้ง Content ID มานะครับ คลิกเข้าไปตรงลิขสิทธิ์นะครับ ตรงนี้นะครับ เขาก็บอกว่ามีคำว่าลิขสิทธิ์แล้วก็เครื่องหมายไอคอนตัว S สีแดงใช่ไหมเขาบอกว่าพบเนื้อหาที่ได้รับการคุ้มครองลิขสิทธิ์ เขาบอกว่าเจ้าของอนุญาตให้ใช้เนื้อหาได้นะฮะ แต่วิดีโอจะไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ วิดีโออื่นได้นะครับ เข้าใจกันด้วยนะฮะ อ่า คลิกกันไปที่ตรงรายละเอียด อ่า ตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะมีชื่อเพลงอยู่ใช่ไหมอ่า นี่นะครับ ชื่อเพลงแอบรักแอบคิดถึงอองตายอรไทยนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์แปด ถึง หนึ่งนาทีเก้านะครับ ผมตัดตัดเพลงมาใส่นะครับ เพื่อที่จะมาทำคลิปนี้แหละนะครับ ตรงนี้เขาก็บอกอยู่นะครับ วิดีโอไม่ใช้สร้างรายได้ได้นะครับ วิดีโอนี้นะ ไม่เกี่ยวกับวิดีโออื่นนะครับทำความเข้าใจกันด้วยนะฮะ วิดีโอการติดแดงนะครับ เขาก็บอกว่าวิดีโอไม่สามารถใช้สร้างรายได้ได้ การอ้างสิทธิ์ Content ID ในวิดีโอของคุณไม่ส่งผลกระทบต่อช่องนะครับ นี่ไม่ใช่การประกาศเตือนเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เป็นการแจ้ง Content ID เฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจกันตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ สาม จุดใช่ไหมฮะ คลิกเข้าไปนะครับ คลิกได้ไหมเนี่ยค้างอีกมือถือผม อ่ะคลิกเข้าไปนะฮะ แล้วเราก็เลือกเปลี่ยนเพลงนะครับ ย่อลงสิครับ ย่อลงสิครับพี่ ย่อให้ผมหน่อยครับ เอาละครับ มือถือค้างนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ เพลงที่ติดแดงมันก็จะสีแดงอย่างนี้แหละนะครับ เพราะว่าการมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมคำว่าค้นหาหรือกรองคลังนะครับ ตรงนี้นะฮะ เราคลิกเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ชื่อเพลงที่มีอยู่นี่เรายังไม่เอาใช่ไหมเราไม่รู้ว่ามันมีแหล่งที่มาหรือต้องระบุหรือเปล่านะครับ ให้เราคลิกคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ที่ด้านล่างนี้ครับมันจะมีคำว่าไม่จำเป็นต้องระบุแหล่งที่มาคลิกเข้าไป นี้เราก็เลือกเพลงได้แล้วนะครับ ง่ายๆนะครับเอามาทับตรงนี้ที่มันแดงๆอยู่นี่นะครับเอามาทับตรงนี้นะครับ มันก็นาทีกว่าๆนะครับ เราก็เลือกเพลงที่มีความยาวที่มันเป็นสามนาทีกว่าขึ้นไปเลยนะครับเพิ่มเห็นไหมฮะ เมื่อเราเพิ่มเพลงลงมาปุ๊บ เพลงที่เป็น ของต่ายอรไทยที่เราลงไว้ก่อน มันจะเป็นสีเทานะครับ เพลงของ YouTube มันจะเป็นสีน้ำเงินอ่านี่คือเอาเพลง YouTube มาทับเพลงที่มีลิขสิทธิ์นะครับ เพื่อจะทำให้คลิปเราสร้างรายได้กันต่อไปนะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็กดตรงด้านบนตรงนี้เห็นไหมฮะ มีตัวสีน้ำเงินนะครับอ่าบันทึกนะครับ กดเข้าไป กระบวนการนี้อาจใช้เวลาก็บอกไปละเอียดอย่างนั้น เราก็กดตรงนี้ไปครับปุ๊บอ่านี่เรียบร้อยนะครับ เสร็จสิ้นก็กากบาทออกไปนะฮะ ตรงนี้เขาก็จะขึ้นว่ากำลังตรวจสอบหนึ่งรายการนะครับ นั่นก็คือ YouTube กำลังปิดเพลงที่เรามีลิขสิทธิ์นะครับ เอาเพลง YouTube มาปิดเพลงที่มีลิขสิทธิ์นะครับ แล้วเพลงที่มีลิขสิทธิ์จะหายไปนะฮะ ก็หวังว่าน่าจะเข้าใจกันนะครับผม